Shoot me down with my and will stand against the test of time. Against the test of time.
สวิตช์ครับ ถ้ามันเปิด ติดบ้างไม่ติดบ้างครับของ Sonoff ครับ แล้วนำมาติดตั้งนะครับ มันเปิดติดบ้าง ไม่ติดบ้างเนี่ยฮะ กดแรงๆแล้วก็ยังไม่ติด มีวิธีแก้ไขครับ วิธีแก้ไขคืออาจจะขันแน่นไปครับ แล้วมัน บอร์ดชนหรือสายข้างใน ที่เราจัดเรียงไว้ไม่ดีนะครับ มันก็จะดันบอร์ด อาการอย่างนี้อาจจะทำให้บอร์ดหักได้นะครับ ต้อง แกะออกนะครับ อันนี้ผมทำคนเดียว ครับหลังจากแกะออกแล้วครับ แล้วเราลองกดดู แล้วติดนะครับ ก็แสดงว่า เราขันแผง บอร์ดแน่นเกินไปหรือหลวมเกินไป กรณีส่วนใหญ่จะเป็น แน่นเกินไปครับ แล้วมันไปบี้ทำให้บอร์ดงอ นะครับแล้วก็สองสามครับ อ๋อ กดไม่โดน ไม่ติดอีกแล้วครับ วันนี้เปิดไม่ติดนะครับ แบบนี้ เซตระบบแล้ว แต่เปิดไม่ติด ถ้าแกะออกเปิดติด หลังจากทำการปรับตั้งแล้วนะครับ ลองเปิดดูนะครับ อ่า เปิดติดนะครับ แต่ดับไม่ได้ นี่ครับ หลังจากทำการแก้ไข จัดสายข้างหลังใหม่ครับ ไม่ให้เบียด เบียดบอร์ดนะครับ แบบงอ แล้วก็ขันให้มันไม่ ตึงเกินไปครับ เวลาเปิดก็จะเปิดง่ายครับ นี่ครับ เปิดติด เดี๋ยวลองปิดฝาดูนะครับ ถ้าปิดฝาแล้วไม่ติด ก็ต้องแก้ใหม่ครับ สวิตช์ตัวนี้ครับที่มีปัญหา นี่ครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างครับ ต้องกดแรงหน่อย อ่า ติดแล้วครับ เดี๋ยวลองกดเบาๆ ต่ออีกครั้งนะครับ ใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้ไม่ มันไม่เต็มบอร์ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เปิดไฟครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ส่วนสวิตช์ตัวนี้จะเป็นหลอดใหญ่ครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ครับ ดูที่หน้าเครื่องครับ ใช้นิ้วชี้ ชี้ต้องกดเต็มๆเลยนะครับ อ่า แก้ไขได้แล้วนะครับ ขันให้พอดีนะครับ อย่าตึงเกินไป ตึงเกินไปบอร์ดมันบีบ แล้วก็จัดสายไฟข้างหลัง ตอนแรกผมจะเอาฝังผนังครับ แต่ของมันมาทีหลัง ช่างเขา จุดนี้มันรวมสายเยอะเกินไป ก็เลยได้ใช้บล็อกลอยอย่างนี้นะครับ เพราะเพราะสายเมนสายอะไรมันเป็นจ้ำรวมตรงนี้แล้วก็ แยกไปตรง สวิตช์ สาย ทีวีแล้วก็ เตารับนะ ก็เลย ต้องได้แก้ปัญหาโดยการใช้บล็อกลอยครับ ขอบคุณครับที่รับชม ช่อง